สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็กลับมาเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับกับรายการ
ใช่แล้วครับ
FC Fever ครับในสัปดาห์นี้อยู่กับผมครับวีวีเช่นเคยครับ
อยู่ผมปอครับรายการ FC Fever แหมชื่อนี้ก็คงคุ้นกันแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่คุ้น
ก็
<laughs> แต่ชื่อต้องบอกว่าเราหลังจากที่ตั้งชื่อนี้ ทุกคนก็ติดตาติดใจติดปากแล้วนะครับ
มี
รายการที่จะ
หลักฐานไหมว่าใครชอบรายการมีไหม
มี ผม คนเดียว
คือเข้าไปดูจาก Facebook ของรายการนะครับรู้สึกว่ามีคนที่แอดเราเป็นเพื่อน
<laughs> ครับ จริงดิ
กดไลค์นะกี่คนนะ3
ครับ
คน
<laughs> บ้าเหรอเยอะอยู่นะครับ
ครับก็รายการของเราครับแน่นอนครับเกาะติดความเคลื่อนไหวนะครับของทั้ง3สโมสรนะครับชลบุรีที่ใส่เสื้อมา
ครับ ใช่แล้ว
1แล้ว
ศรีราชาซูซูกิ FC ครับพัทยายูไนเต็ดนะครับสองคนเราก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับ มาพูดคุยผ่านสองคนเราแล้วก็นะครับในสไตล์แบบว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่า มัวหรือเปล่า มัวไหม
มั่ว ก็มั่วบ้างอะไรบ้างแหมรายการนะครับ
<laughs> อะไรครับ ก็ไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ ที่อื่นเขาอาจจะซีเรียสจริงจังนะครับ เอาก็แบบสบายๆนะครับ สนุกๆนะครับ
เอาละครับแล้ววันนี้นะครับรายการของเราก็มีสาระนะครับแล้วก็ความบันเทิง
<laughs> การันตีด้วยนะ
ความรู้นะครับเรื่องของฟุตบอลนะครับมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
<laughs> ใช่แล้ว
เหมือนเช่นเคยครับเหมือนในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวไปให้ปอเนี่ยเกริ่นนำนิดนึงสั้นๆ
ถูกต้องครับ นะครับ สัปดาห์นี้ก็แมตช์นะครับ ระหว่างต้องเรียกว่าย้อนไปดูกลางสัปดาห์ก่อนนะครับ วันที่ 14 วันพุธนะครับศึกบิ๊กแมตช์เมืองชลหลายคนบอกว่าเอ้ยเก่าแล้วเอามาให้ดูทำไม
ครับ
นะครับ เราก็ต้องบอกว่าเราไปถ่ายมาแล้ว ก็ดูกันหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ระหว่างชลบุรีกับศรีราชานะครับ แล้วก็วันเสาร์
ครับ
นะฮะแมตช์ระหว่างทางด้านของศรีราชานะครับ ลงอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านของบางกอกกล๊าส FC นะครับที่สนามซูซูกิหลายคนรู้ผลแล้ว หลายคนทราบแล้วว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เราก็ทราบแล้วเช่นกัน
ครับ
แต่เราเอาภาพมาฝากกันด้วยนะครับรวมไปถึงทางด้านของพัทยายูไนเต็ดกลับไปเล่นที่สนามหนองปืนในรอบโอ้โหนานเลย
3 เดือน
นะครับใช่แล้ว
อุ้ยไม่ใช่3 เดือนนี่ครึ่งปี
นานนี่ตั้งแต่ฤดูกาลตั้งแต่เริ่มต้น
ใจเย็นใจเย็น จะใส่ลมทำไมครึ่งปีได้
<laughs> นะครับ แน่ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านของกวางซ่ง ปะกวางซ่ง
กวางซงครับ
กวางซง
ใช้ศัพท์ผิดนิดนึงนะ
ยากเหลือเกิน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตีมือเลยนะ
<laughs> นะครับ
ครับก็พบกับเชียงรายนะครับทีมที่บอกว่า
ใช่แล้ว
ออกเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับฟอร์มหลุดทุกที
แล้วอยู่ในบ้านล่ะ
แล้วช่วงนี้พัทยาเนี่ยต้องบอกว่าโหดเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะ3ประสานผิวสี
<laughs> ครับผม มีใครบ้าง
นั่นแหละเดี๋ยวติดตามแล้วกัน
<laughs> นะครับแล้วก็วันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างฉลามชลชลบุรี
ครับ
FC ของเรานะครับบุกไปเยือนทางด้านของมังกรไฟโอ้โหพี่ถูก
ไม่ใช่มังกรไข่ มังกรไฟ
มังกรไฟ BC เทโล
ใจเย็นๆช้าๆค่อย
ครับผม ก็ในเกมนั้นก็สนุกนะ
ๆครับ
แล้วก็มีเพียงแค่1ประตูด้วยนะฮะยังไงก็เก็บภาพมาฝากกัน
โอ้ยประตูเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะครับส่วนในช่วงของไกด์ฟีเวอร์นะฮะกับดีเจแม็กกี้ไปดูกัน
ไมกี้ยังอยู่ใช่ไหมสัปดาห์นี้
ยังอยู่นะครับสัปดาห์นี้ไปดูเขาว่าเขาจะพาไปรู้จักกับ The Hard Man ของศรีราชานะครับไปดูว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดื่มน้ำกันแล้วก็กลับมานั่งยาวๆเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับกับ FC Fever นะครับ
สักครู่ เดียว
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้โหถามงี้งานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
บุหรี่เนี่ยอันตราย และมันจะอันตรายมาก ถ้าลูกเลียนแบบ
นี่ ลูกมันเลียนแบบแล้ว ดับ
เดี๋ยวมัน บ้านต้องปลอดบุหรี่จริงๆกันทุกที่อะ
เอาละครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงแรกของรายการอย่างเป็นทางการนะครับกับ FC Fever ในช่วงของข่าวสาร
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยโดยเฉพาะฟุตบอลในจังหวัดชลบุรีของเรา
แวดวง
นะฮะ
ใช้ชื่อซะ
อ้าวใช้คำนี้นะครับทุกๆรายการก็พูดกันแต่ใช้คำว่าวงแวดก็ไม่ได้น่าเกลียด
ครับ อ่ะ วงแวด
แวดวงกันดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มมาที่ข่าวของสโมสรชลบุรี
<laughs> โอเค
FC ก่อน
ครับ
มีข่าวในส่วนของการโยกย้ายตัวนะครับต้องบอกว่าขึ้นข่าวหน้าหนึ่งมาหลายสำนักเลยนะครับเรื่องของข่าวกีฬา
อืม
นะครับทุกสื่อครับทางอินเทอร์เน็ตหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ ตู้เย็นไมโครเวฟ
เยอะแล้วครับอันนั้น
ก็หลังจากที่คุณเนวินชิดชอบนะครับหรือว่า
หลายคนก็รู้แล้วว่าใคร
ท่านเนนะครับ บิ๊กเนของเรา
ครับ
นะครับก็คือประธานสโมสรบุรีรัมย์ PA เนี่ยนะครับได้มีการติดต่อซื้อตัวนะครับชลทิศจันทคามนะครับแล้วก็สุริยันผู้หอม
เจ้าชน ครับ
2ประการหลังทีมชาติไทยนี่
ครับ
นะครับที่ต้องบอกว่าเขาตั้งใจที่จะเอาไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้าครับที่เขาตั้งใจที่จะไปเล่นทั่วเอเชีย
ครับ
แล้วก็ด้วยกฎของ AFC ก็คือ 3+1 เนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้เขาต้องการที่จะเอากองหลังเอเชียตอนแรกมีข่าวว่าจะดึงพวกเกาหลีเหนือ
ครับผม
นะครับไปมาเนี่ยมาจบที่
ชลบุรีของเรา
ชลบุรีของเราแล้วก็แหมซื้อตัวซะถูกคนซะด้วยต้องบอกว่าทั้งเจ้าชนแล้วก็เจ้าเอ็มเนี่ยนะครับผลงานในสโมสรเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะ
ครับ
ครับทั้งสองคนนี้ก็ถือเป็นกำลังหลักของทีมด้วยซึ่งโอ้โหมีข่าวว่า จะขายในราคา15ล้านบ้างแพ็คคู่
ต่อคนนะ
30ล้านบ้าง20ล้านบ้างนะครับซึ่งทางคุณเนวินชิดชอบเนี่ยนะครับเขาประกาศว่าโอ้โหสู้ไม่อั้น
ครับผม
พร้อมที่จะทุ่มทุนนะครับซื้อมาร่วมทีมแล้วก็ทำให้ช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นกระแสว่าแฟนบอลก็เอ๊ะไปไม่ไป
อ่า จริงหรือเปล่า
นะครับอย่างที่เราไปชมฟุตบอลที่
เรื่องนี้
ชลบุรีพบกับเทโรก็จะเห็นว่า
ครับผม
มีป้ายไฟนะครับที่แฟนบอลเนี่ยอย่าไปอย่าไปเวลาทั้งสองคนนี้วิ่งไปเก็บลูกฟุตบอลเลยนะครับก็จะได้ยินกันประจำนะครับซึ่งล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นการยืนยันจากทางประธานสโมสรชลบุรี
อืม ครับผม
FC นั่นคือนะครับคุณวิทยาคุณปลื้ม
ครับผม
นะครับก็ได้กล่าวอย่างหนักแน่นเลยนะครับว่าสโมสรนะครับไม่มีนโยบายขายนักเตะที่เป็นตัวหลักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่อยู่ในแผนการนำทีมระยะยาวต้องเกริ่นนิดนึงว่า
ครับผม
ทั้งสองคนนี้นะครับมี
อายุยังไม่เยอะ
อายุน้อย
ครับผม
นะครับเพียงแค่26 27 บางคนใน 25 เองอย่างเจ้าเอ็มนะครับก็สัญญาก็คือยังเหลืออีก3ปีข้างหน้า
สัญญายังเหลือตั้ง 3 ปี ใช่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางบอร์ดบริหารนะครับแล้วก็ฝ่ายเทคนิคก็มีการคุยกันนะครับว่าทั้งสองคนนี้นะครับอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวซึ่งก็คือเขาคุยกันว่ามีความเหมาะสมหรือไม่นะครับว่าจะอาจจะปล่อยไปหรือเปล่าซึ่งทางเรื่องนี้นะครับคุณอนบสิงห์โตทองคุณวิทยาเทากูลโคเทง
อือหือ
รวมทั้งคุณวิทยาคุณปื้มด้วย
เยอะเลย
ก็มีความเห็นตรงกันเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับ
ครับ ว่า
ไม่ขาย
ยังไงก็ไม่ขาย
สั้นๆนะครับว่าเราจะไม่ขายนักเตะตัวหลักออกไปจากทีมอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยจะให้ค่าตัวมากเท่าไหร่ก็ตาม
ครับผม
นะครับเนื่องจากฤดูกาลหน้าครับเราหวังที่จะคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกให้ได้รวมถึงนอกจากที่เราไม่ขายตัวหลักแล้วนะครับเราจะมีการเพิ่มนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาสู่ทีมอีกมากมายด้วยนะครับเพื่อเป็นการมอบความสุขแก่แฟนฟุตบอลชาวชลบุรี FC ของเรา
ครับผม
ทุกๆคนเลย นะครับเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณทางเว็บไซต์ของชลบุรีฟุตบอลคลับ .com ด้วย
ครับ
นะครับก็ใครที่ติดตามไม่ทันก็สามารถไปอ่านได้นะครับเป็นบทความสั้นๆที่ทางประธานสโมสรเนี่ยได้พูดอย่างชัดเจน
ครับผม
นะครับว่าเงินมีเยอะแล้วนะครับใช่ไหมปอ
ใช่แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนที่ติดตามข่าวนี้อยู่นะครับก็
นะครับ สบายใจไปเลย ก็คือน่าจะจบนะเรื่องนี้
ใช่มันน่าจะคือกบไปได้เลยว่าทุกวันนี้เข้าหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อย่าง คือบางคนเนี่ยผมเข้าไปเช็คทางเว็บบอร์ดของทางสโมสรเนี่ยโอ้โหต่างๆนานา
ครับ ใช่แล้ว
นะครับทางเว็บไซต์อย่าง Thailand สู้ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ไปโพสต์ว่าประมาณว่าป.1 ก็2เนี่ยย้ายไปแล้ว
อือหือ
จริงๆก็ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะมันมีผลในเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
นี่ บางคนเนี่ยคือมีโอกาสได้เข้าไปดูFacebook ของบุรีรัมย์นะ เขา Photoshop ไปเลย ตัดหัวไปใส่ชุด
อะไรนะ โปรอะไรนะ
Photoshop
อ๋อ Photoshop
ตัดหัวทางด้านของเจ้าเอ็มวีรชนไปใส่ชุดบุรีรัมย์แล้ว
แหมสมัยนี้ก็ เด็กป .5 ก็ทำได้นะ Photoshop
นั่นแหละโอ้โหหลายคนก็แบบดีใจเลยเฮ้ยจะได้ไปหรือเปล่าแต่ก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับอย่างที่พี่วีบอกไปว่า
ครับ
ไม่ไปอย่างแน่นอนแล้วก็ยืนยันแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นเสียงจากท่านประธานด้วย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลเนี่ยผมควรจะแนะนำก็คือการใช้วิจารณญาณในการ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เสพข่าวด้วยนะครับคือข่าวบางทีเนี่ยได้ยินมาอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง
ครับผม ใช่
นะครับข่าวนี้จะเป็นจริงต่อเมื่อนักฟุตบอลเนี้ยคนเนี้ยนะครับชูเสื้อของอีกทีมหนึ่ง
ครับ ไปใส่เสื้อมาแล้วอะไรเงี้ย
ชูเสื้อชูผ้าพันคอเหมือนที่เราเห็นตามเมืองนอก
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาอย่างก็คือแน่นอนผมเชื่อว่าสื่อเนี่ยไวแน่นอนไม่ต้องห่วง
ถูกต้อง ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่มีเรื่องนี้ ยังไม่ไปไหนแล้วครับทุกวันนี้เจ้าเอ็มและเจ้าชนก็ยังมีความสุขกับชลบุรีอยู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับและเขาก็มีความต้องการที่จะย้ายทีมเหมือนกันถึงแม้ว่าจะได้ค่าตัวมากกว่าก็ตาม
ถูกต้องครับ ครับผม
แสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้รักเงินนะฮะเขามีใจกับแฟนบอลและแฟนบอล
ถูกต้อง
รักเขากลับมาเช่นกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมกินใจจริงๆจบกันไปสำหรับข่าวชลบุรีนะครับสองข่าวที่เลือกกันมาในสัปดาห์นี้
ครับ ฮอตๆเลยนะ
นะครับใช่แล้วที่อยู่ในกระแสด้วย
ครับ
นะไปดูอีก2สโมสรแล้วกันว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับ
เอาศรีราชาคนเดียวไหม
ศรีราชาเลยเหรอ
ไล่ขึ้นมาเด็กชลบุรีศรีราชาพัทยา
อ๋อเอางั้นได้
แบบ
ผมตามใจนะครับก็ไปดูที่ศรีราชาก่อนแล้วกันนะครับศรีราชาซูซูกิ FC นะครับหลังจากที่นัดล่าสุดนะ
ครับ
เสมอทางด้านของบางกอกกล๊าสมา 2-2ถ้าเกิดคนที่ดูถ่ายทอดสดนะครับต้องบอกว่ามันมากสนุกด้วยนะฮะและช่วงท้ายเกมนะ
โอ้โหแบบสุดมันด้วย ฮะ ครับ แม่ โอ้โหสุดยอดนะ
เดี๋ยวต้องไปดูในช่วงของช่วงหน้าที่เป็นแบบแมตช์ไฮไลท์
ไม่รู้ว่าเป็นประตูแรกหรือเปล่านะครับที่เขาทำได้ในส่วนของตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะ
ครับผม ก็มีข่าวออกมาเลยครับสำหรับข่าวความเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้ครับหลังจากนั้นล่าสุดอย่างที่บอกไปครับว่าเปิดบ้านไล่เจ้า
อืม
กระต่ายแก้วบางกอกกล๊าส FC นะครับในช่วงนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
ครับ
2-2นะครับจากการขึ้นมาทำประตูด้วยลูกโหม่งของทางด้านของลูคัสดาเนียลนะครับ
โอ้โห
นายทวารตัวเก่งชาวอาร์เจนตินาเนี่ย
สูงลิฟต์เลยนะคนนี้นะ
ครับผมหลังจบเกมนะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกันทางด้านของลูคัสดาเนียลนะ
อืม
ถึงความรู้สึกว่า หลังจากที่ทำประตูได้เนี่ยรู้สึกอย่างไรแล้วก็ตัวเองได้เป็นของ Man of the Match ด้วยในเกมนั้นนะครับลูคัสก็กล่าวนะครับว่าตนรู้สึกดีใจมากนะครับที่ยิงประตูที่ถือว่าสำคัญที่สุด ในชีวิตของตัวเองเลยนะครับ1ประตูเลยเนี่ยก็รู้สึกดีใจครับถือว่าเป็นประตูแรกในการเล่นให้กับทางศรีราชาด้วยก็คงไม่แปลกใจแล้วครับว่าแกจะยิงประตูแรกนะครับเพราะว่าประตูที่ไหนถ้าเกิดไม่ใช่ลูกจุดโทษเนี่ย
อืม
แล้วก็คงยากน่าดูในการขึ้นมาทำประตูนะครับสำหรับลูคาสดาเนียลที่เขาบอกนะครับมันเป็นอะไรที่พิเศษนะครับซึ่งตนก็ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับว่าจะสามารถทำประตูได้ในจังหวะที่เติมขึ้นไปทำเกมเนี่ยในจังหวะนั้นก็หวังลึกๆนะครับว่าอยากที่จะขึ้นไปเพียงกดดันคู่ต่อสู้เท่านั้น
อืม ครับ อืม
นะครับ
คือเพราะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นอย่างสินทวีชัยขึ้นมาเหมือนกันแต่จังหวะนะครับรวมถึงโอกาสไม่ได้ไง
ใช่ ครับผม
นะครับแต่แบบลูคัสเนี่ยขึ้นมาแล้วมันได้
ใช่และได้ที่สำคัญด้วยนะครับแต่พอตนเองทำประตูได้เขาบอกว่าก็รู้สึกว่า
อ่า ครับ
ดีใจสุดๆแล้วก็อธิบายไม่ถูกนะครับในจังหวะนั้น
อืม
หลายคนที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ก็จะเห็นว่าแกถอดเสื้อถอดกางเกงแจกแฟนบอลไปหมดเลยถ้าถอดข้างล่างได้แกคงถอดแล้ว
ตอนเลิกนะตอนเลิกนะ
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าตอนเลิกนะฮะอ่า
ถูกต้อง นะครับใจจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อเราถามถึงประเด็นที่ว่ารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ครับที่เสี่ยงต่อการตกชั้นสูงเลยทีเดียว
ครับ
นะครับลูคัสก็กล่าวต่อกับเรานะครับว่าเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้คงต้องยอมรับว่ายากมากในการที่จะอยู่ในไทยลีกต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับผมแต่ตนและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทุกคนในสโมสรต่างก็พยายามทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับลูคัสก็กล่าวทิ้งท้ายนะครับในกับรายการของเราสำหรับลูคัสดาเนียลนะครับถือว่าเป็นผู้รักษาประตูต่างชาติคนแรกในไทยนะ
อืม
ที่ทำประตูได้
นั่นไง
ครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูคนที่3ของประเทศไทย นะครับที่ทำประตูได้ในระดับไทยลีกนะครับคนแรกต้องบอกว่าเป็นงานของเจ้าตี
อืม ครับ
สินทวีชัย
อืม
ก็อยู่ชลบุรี
ครับ
คนที่2ก็ เจ้าเต้ย
ครับ
นฤทวีกุลของพัทยา
อืม
คนที่3ก็
เจ้าเตอร์นี่จำได้นะ
ใช่
ครับ
แล้วก็คนที่3อย่างที่บอกไปล่าสุดนี่ไงลูคัสดาเนียลของศรีราชาก็คือ3ทีมในจังหวัดชลบุรีเลย
แต่เป็นต่างชาติคนแรกเลย
ครับผม
นะครับแต่ต่างชาติผู้รักษาประตูในไทยพรีเมียร์ลีกก็มีไม่กี่คน
ถูกต้อง
นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม
นะครับแต่ถือเป็นคนแรกก็ถือว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่เขาควรจะจดจำนะ
ถูกต้อง
วันหนึ่งเมื่อเขาอาจจะไม่ได้เล่นกับศรีราชาแล้วอะไรเงี้ย
ใคร
นะครับเขาก็มีแบบสถิติ record ของตัวเอง
คนที่ทำประตูได้คนแรก
นะอาจจะขอเทปถ่ายทอดสดไปดูที่บ้านอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เก็บไปเลยนะครับ
ทำไมมันจังหวะมันพอดีขนาดนั้น
ใช่
นะครับ
ก็อย่างที่บอกไป